9 ตรงกับวันอังคารแรม 13 ค่ำเดือน 9 ปีมะเมียอายุปัจจุบันคือ 58 ปี 9 เดือนกับ 23 วันย่าง 59 นะครับ เรามาโฟกัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับช่วงอายุจร 58 ย่าง 59 เนี่ยคือเรากันยา 67 ถึงกันยายน 68 อายุในทางทักษะกระทบอริมีราหูเกาะจะมีปัญหาเกี่ยวกับศัตรูฝ่ายตรงข้ามการถูกใส่ความมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงระคนกัน เดชในทางทักษะกระทบสักกะในอังวิชาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอาจต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดอุตสาหะไปกระทบลาภะจะมีปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคความยากลำบากในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน กาลกินีกระทบมาอุปถัมภ์จะมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือสนับสนุนจุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือบริวารนั้นไปกระทบอยู่บนฐานมหาอุดนะครับ จะยังมีความแข็งแกร่งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสีในทางทักษะกระทบสิทธิโชคจะได้รับในสิ่งที่ไม่คาดคิดเหนือความคาดหมายจุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือที่สำคัญนะครับก็คือสุภะนั้นเป็นสีในทางทักษะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความโดดเด่นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหากมองข้ามไปอีกช่วงหนึ่งอีกไม่กี่วันก็จะครบวันเกิดในเดือนกันยายนที่กำลังจะมาถึงนะครับจะเป็นช่วงอายุ59ย่าง60คือตั้งแต่กันยา68ถึงกันยายน69ช่วงนี้ต้องถือว่ามีความโดดเด่นในดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งด้วยกรรมะนั้นเป็นสีในทางทักษะกระทบมัชฌิมาอยู่บนฐาน11ราชาโชคมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แบบไม่คาดคิดโดยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของคุณอนุทินชาญวีรกุลช่วงอายุ58ย่าง59คือตั้งแต่กันยา67ถึงกันยายน68จะมีปัญหาเกี่ยวกับศัตรูฝ่ายตรงข้ามการถูกใส่ความมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงระคนกัน เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดจะมีปัญหาอุปสรรคความยากลำบากในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเช่นกันจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือสนับสนุนแต่จุดเด่นในช่วงอายุจรนั่นก็คือยังมีความแข็งแกร่งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดคิดและเหนือความคาดหมายมีโอกาส ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความโดดเด่นหากมองข้ามไปอีกช่วงหนึ่งอีกไม่กี่วันก็จะครบวันเกิดกันยายนนะครับจะเป็นช่วงอายุ59ย่าง60คือตั้งแต่กันยา68ถึงกันยายน69ในช่วงนี้ต้องถือว่ามีความโดดเด่นในดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งเช่นกันนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับตำแหน่งแบบไม่คาดคิดโดยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของคุณอนุทินชาญวีรกุลมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นไปได้สูงยิ่งด้วยดวงชะตานั้นมีความแข็งแกร่งเท่ากับดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากันเลยทีเดียว